ครับผมนะมีเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราจะพูดต้องมาพูดถึงกันนะครับผมก็คือ นอกจากที่เราจะสร้างคุณภาพของใบให้สมบูรณ์แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องจัดการก็คือเรื่องของการรักษาคุณภาพของใบทุเรียนของเรานะครับผม ตัวสำคัญที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของ copper นะครับน้องอู๋เคยใช้ copper อย่างไรบ้างครับในสวน
Copper
ครับผม
ผมเองจะใช้ก็คือ copper เนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบที่ผมใช้นะ
ครับ
ก็คือ copper เนี่ยเพื่อที่กำจัดเชื้อรากับ
ครับผม
copper ที่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับใบ
ครับผม
ครับก็ ตัวกำจัดเชื้อราเนี่ยผมใช้เนี่ยผมก็จะใช้เป็น copper oxychloride บวกกับไฮดรอกไซด์
ครับ
ครับถ้าเป็น copper ที่เอาไว้เพิ่มภูมิคุ้มกันผมมาใช้เป็นบลูคีเลต
ครับ
ครับการที่ผมเองใช้ copper oxychloride บวก กับ ไฮดรอกไซด์เนี่ยผมใช้คือหนึ่งกรณีล้างใบ
อืม
กำจัดเชื้อราที่ แบบ ไม่เป็น มันมันไปทำให้ใบเราเองแบบเอ้ยสังเคราะห์แสงได้ก็ไม่ดีที่เป็นเป็นมาแล้ว
ครับ อืม
อ่านั่นน่ะเราเองถึงได้ใช้ copper ไฮ ออกซิคลอไรด์กับไฮดรอกไซด์
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่า เราเองต้องการที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันตั้งแต่ระยะที่เขาแตกใบอ่อนเลยจนระยะใบเขาแก่เนี่ย ผมจะใช้เป็นตัวบลูคีเลต
ครับ
เหมือนเป็นธาตุอาหาร copper เข้าไปที่ใบ
ครับ
ทำให้โครงสร้างของใบเราเองอ่ะมีภูมิคุ้มกันที่ทนทานต่อการที่เกิดเชื้อราครับ
ครับผม ใบใช้แล้วก็ใบจะเขียวใสนะครับ
ครับ
การสังเคราะห์แสงก็ดีขึ้นนะแล้วก็อายุใบก็จะเรียกว่าอยู่ได้นานขึ้นนะ ลดโอกาสของการเป็น โรคราสนิมได้ในอนาคตนะเพราะว่าในช่วงหลายๆเดือนที่เราจะไปนะไม่ว่าจะเป็นเดือนธันวามกราเริ่มจะมีน้ำค้างนะถ้าเราไม่ได้เตรียมการตรงนี้ไว้นะครับอาจจะอาจจะทำให้ใบทุเรียนของเรานั้นเป็นราสนิมได้นะแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราไปเจอปัญหาแตกใบอ่อนในจังหวะต่อไปด้วยนะครับผมฉะนั้นการใช้เรื่องของ
ครับ
copper หรือว่าบลูคีเลตเนี่ยครับก็เลยเป็นเรื่องที่ที่จำเป็นนะครับผม โอเค